ยกระดับการล้างรถด้วยการรู้จักอุปกรณ์แบบมืออาชีพกันค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็จะมาให้ความรู้คุณลูกค้าเกี่ยวกับการล้างรถนะคะ การล้างรถสำคัญเหมือนกันนะคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออุปกรณ์การล้างรถนะคะ วันนี้แก้มก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การล้างรถว่ามีอะไรบ้างและสำคัญแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออุปกรณ์การล้างรถ1คันนะคะ เดี๋ยวแก้มจะเรียงให้คุณลูกค้าว่าอันไหนสำคัญมากนะคะ แล้วก็จะเรียงจากที่สำคัญสุด ไปถึงจนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็สำคัญทุกข้อแหละ แต่ว่าเอาที่สำคัญที่สุดนะคะ ค่ะเราแก้มจะเริ่มจากถังนะคะ ถังตัวนี้เนี่ยที่ร้านนะคะ หรือคุณลูกค้าล้างที่บ้านเนี่ยแก้มแนะนำให้มี2ถังนะคะอันนี้ก็จะเป็นถังล้างล้อนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือกิจกาดนะคะ ก็จะมีพวกนี้มันจะกรองฝุ่นให้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ พวกอุปกรณ์ไปโดนพื้นเผื่อมันมีฝุ่นนะคะ ก็จะอยู่ในถังนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น body รถยนต์ ควรมี2ถังก็คือแยกล้อ body ช่วงล่างสเกิร์ตล่างนะคะ แล้วก็ body รถยนต์นะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เน้นว่า2ถังดีแล้วก็ทำให้คุณลูกค้าทำล้างรถไม่เหนื่อยมาก ถ้าเรามีถังเดียวเดี๋ยวเราล้าง body เสร็จแล้วก็เปลี่ยนถังเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยนะคะ ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ ชิ้นถัดไปนะคะ เป็นถุงมือขนแกะ อันนี้แก้มจะใช้ body รถยนต์ตรงนี้นะคะ จะใช้ body รถยนต์ มันดียังไงแล้วมันสำคัญแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะ รัดข้อมือเรา เวลาที่เขาโดน โฟมหรือถังที่เราผสมแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานง่ายไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุ เวลามือเราเนี่ยไปโดนกรอบทะเบียนที่คมๆอะค่ะ เนี่ยค่ะเขาคิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ตามซอกซอยเนี่ยโหอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันดีมากนะคะอันนี้สำคัญนะคะ แล้วก็เรื่องความสะอาดก็สำคัญมากๆนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ต้องดูแลความสะอาดของอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะ สีเขียวนะคะเป็น เหมือนตัวหนอน ไมโครไฟเบอร์ อันนี้จะล้างล้อ ตามแม็กอย่างเงี้ยเหมือนสมมติเป็นแม็กเป็นซีกแม็กเงี้ยมันก็จะเข้าง่ายนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ ที่ร้านก็ใช้อยู่นะคะ ตัวถัดไปนะคะเป็นแปรง detailing นะคะ อันนี้แก้มจะใช้โลโก้ ตามโลโก้ ล้อแม็ก ตามล้อแม็กที่มันมีรูที่มือเราเข้าไม่ถึงนะคะใช้ตัวนี้ อันนี้จะมีก็ไม่แข็งมากไม่นิ่มมากนะคะ แล้วก็กระจังหน้าก็คือไอ้ซีกเล็กๆอะค่ะที่เป็นบางคนก็เรียกว่ารังผึ้งนะคะ สมัยนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยรถบางคันก็จะเป็นเหมือน piano black นะ ไอ้เป็นซีกๆอะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะมันเกิดรอยขนแมวง่ายเราก็ไม่ควรใช้แปรงที่แข็งมากอาจจะเป็นตัวเดียวกันกับของโลโก้ก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะอุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นก็คือ โฟมล้างรถนะคะก็อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะคะแล้วก็หาความรู้แล้วก็ลองอ่านดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับรถยนต์ของเรานะคะแต่ที่ร้านก็ใช้ของซูโม่นะคะใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ พระเอกที่สำคัญอีกนะคะถ้าเราล้างรถอยู่ที่บ้านนะคะเราควรมีผ้าซับน้ำแบบเกลียวภาษาง่ายๆก็เข้าใจกันง่ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ซับน้ำได้ดีมากๆแนะนำว่าควรมี1ผืนนะคะ600กรัมอ่ะคือมันหนาแล้วมันก็จะซับน้ำได้ดีมากนะคะถ้าเรามีอุปกรณ์เนี้ยซับน้ำได้ดี ก็จะลดการแบบเขาเรียกอะไรรถที่โดนเหมือนบางครั้งเราล้างอยู่อ่ะทำให้ อีกฝั่งหนึ่งเงี้ยมันยังไม่แห้งใช่ไหม หรือผ้ามันซับน้ำไม่หมดอ่ะมันจะเกิดคราบน้ำหรือเวลาฝุ่น ลมพัดมาอย่างเงี้ยค่ะฝุ่นมาเกาะอย่างเงี้ยแล้วเราไปเช็ดตามทีหลังอ่ะมันอาจจะเกิดรอยขนแมวได้ถ้าเรามีตัวเนี้ย สำคัญจริงๆก็คือมันสามารถทำให้รถเราแห้งได้ทั้งคันและคุณลูกค้าก็จะทำงานง่ายมากในรถคันนั้นนะคะแบบล้างรถแบบสบายมากถ้ามีผ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของซูโม่นะคะอันนี้แนะนำคุณลูกค้าสามารถหาซื้อได้เองนะ พระเอกสำคัญอีกตัวหนึ่งและอุปกรณ์ที่สำคัญมากก็เป็นผ้า ไมโครไฟเบอร์นะคะที่ ไร้ขอบ การที่ เราใช้ผ้าที่แบบไร้ขอบมันก็จะลดรอยขนแมวนะคะที่แก้มแยกสีก็อย่างเช่น อันนี้อาจจะเป็นเช็ดกระจกนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเช็ด body รถยนต์นะคะค่ะเราก็ควรมีผ้าสองสีที่ให้เราทำงานได้ง่ายเพราะว่าจะได้ลดการเกิดรอยขนแมวนะคะค่ะ วันนี้นะคะแก้มก็ อยากจะเขาเรียกว่าสำคัญไหมสำคัญเนื่องจากว่าอุปกรณ์ถ้าใช้ตามแก้มได้จะดีมากนะคะรถเนี่ยจะไม่เป็นรอยขนแมวเลยแล้วคุณลูกค้าก็จะล้างรถเนี่ยง่ายมากถ้ามีอุปกรณ์ครบเพราะว่ามันสะดวกนะคะ ที่ออโต้พาร์ทเนี่ยก็จะถังเนี่ยจะพิเศษมี4ถังนะคะค่ะแก้มหวังว่าจนมาถึงท้ายคลิปแล้วหวังว่าคุณลูกค้า เขาเรียกว่า แก้มอาจจะให้ความรู้นะคะ ในเรื่องที่สิ่งสำคัญเราอาจจะแต่ก่อนใช้ฟองน้ำเนาะล้างรถก็ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูนะคะค่ะ มันจะทำให้รถเราเนี่ยไม่เกิดรอยขนแมวนะคะ แก้มหวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะมีประโยชน์กับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะแก้มก็มาแนะนำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ล้างรถที่ถูกวิธีนะคะคุณลูกค้าล้างรถเป็นอยู่แล้วนะคะถ้าถูกวิธีมันก็ทำให้เราเป็นมืออาชีพได้นะคะอุปกรณ์นี้ก็สำคัญและจำเป็นมากที่เราต้องมีลดการเกิดรอยขนแมวลดการบาดเจ็บที่เราจะล้างรถนะคะค่ะถ้าคุณลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์อยู่ที่นี่นะคะอยากจะอุดหนุนแก้มแก้มก็ยินดีแต่ว่ามันก็หาซื้อได้ง่ายคุณลูกค้าก็ลอง ใช้อุปกรณ์ตามแก้มดูได้นะคะงานบริการเนี่ยที่ร้านแก้มก็มีหลายหลายรายการถ้าคุณลูกค้าสนใจรายการไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะมี Promotion หลากหลายเลยนะคะแก้มก็ฝากไว้ด้วยค่ะแต่วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุดสวัสดีค่ะ